ชื่อปองค่ะ มาตัดหนังตาบนพอดีเราว่างเราก็อยากทำไง ก็อยากลองดูแหละ ถามว่าอยากสวยไหมเราก็ไม่เชิงนะ เราเพียงแต่ว่าเพราะเราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริง คือเราให้มันแค่ดูดีพอ เราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่า เราอายุขนาดนี้แล้ว สามเดือนแล้วค่ะ รู้สึกมันมั่นใจดีขึ้นค่ะ ตาเห็นชัดขึ้น ก่อนหน้านี้ตาบนมันตกค่ะ ซ้ายขวาไม่เท่ากัน ดูดีขึ้น ลูกชายบอกแม่ไปทำก็ดีแล้ว ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะ กลัวนะ ในห้องผ่าตัดไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าตัวเองเก่งอะตัวเองกลัวสั่นงัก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 แต่คนอื่นเราไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แต่เราเองเราขี้กลัวเองไง มันไม่น่าเชื่อเออผ่าตัดแล้วทำไมมันไม่เจ็บก็เลยงงพอทำแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอะมันง่ายอะมันแรงง่าย รักษาแผลไม่ยาก นี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันก็หายนะแต่ปล่อยธรรมชาติธรรมชาติอะคุณหมอคุยดีค่ะ แนะนำดีมันก็ว่าไม่ให้เรากลัวไม่ให้เราอะไรอะ